ไปเป็นพิธีกรแนะนำโรงเรียน
วันที่เราจะไปไหนคะ
ขายโปรเจคเตอร์ให้หมู่เมืองพร้อมเด้ไปเป็นดาราเลยเด้อ
วันนี้วันนี้เราจะไปทัวร์บรบือค่ะ
โอ้ย
เศร้าเห็นมวย
เออมันต้องเป็นคนหน่อย ฉันไม่ได้เรียนมูลนิเทศมั่วนั่นเนี่ย
อันฉันแฟนฉันเป็นยูนิเทศเนาะ
มันทางผ่อนอารมณ์
ไม่ฟังว่าขาดก็สูง
ทายไก่เหมือนก็เห็นหอนลูกขุมขนของจะ
เฮ้ย แสดงพฤติกรรมสังเกตพฤติกรรมบุคคล พฤติกรรมสังคมบุคคลและกลุ่ม
กิโล ยี่สิบเจ็ด น้ำได้ป่ะเนี่ย เป็นไหนน้ำแต่เงาพอเลย
ดูแสดงสองคนนี้จูจีกันนะคะ
เออ มาน้ำปอบเลย
พูดแบบฝรั่งใส่หนาเลย
กลัวไปลงแพ้มึงมึงมึงกูจะแท้กับบักชาน้ำ
แสดงพฤติกรรมอะไร รูปนี้แสดงพฤติกรรมอะไร
ยาได้เล็บยาวสวม
จิตใต้สำนึกค่ะ โดยที่รู้ตัวด้วยนะ
ปอบยี่เฮนซี
คุณคิดว่าคุณสวยไหมคะ
สวยค่ะ สวยมากด้วย
โสดหรือเปล่าคะ
คุณตอบแบบไม่คิดเลยนะคะ
ไม่ค่ะ มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของฉันค่ะ
ตอบแบบไม่คิดเลยนะคะ
มันมาจากความจริงเลยนะคะ
เด็กจิตตะโรงเรียนมหาลัยชื่อดังในภาคอีสาน เสียสติบนรถ
เด็กจิตนะคะ
คุณคิดว่าคุณเสียสติไหมคะตอนนี้
ก็คิดว่าเสียตั้งแต่หนูเข้ามาเรียนจิตแล้วค่ะ
เอาละวันนั้นเป็นยังไงคะ ผู้ใด
เพื่อนรังนั่งสอบอะ
เออ
เออเดี๋ยวเอาไม่ไม่แท็กแท็กคัดคัด